นี่แต่หมกบก
ตอนนี้เจ๊กวือสิพัดนะคะได้สองเมนูแหละเมนูเมนูแรกหมูกรอบ
ไม่มีเครื่องปรุงเลยนี่
ต้องมีก็ได้ดอกมันบ่สนสำคัญดอก
มีแต่ซอส
น้ำปลาก็มีลูกไม่ใช่เหรอ
ซอสนี่เด้เดี๋ยวว่ามีซอสจะบอก
เกลือถ้ามีเกลือแม่อยู่ได้นะ
ซอสมีบ่โอด
มี
แม่ไม่ใส่เยอะนะ
แต่ไม่มีน้ำมันหอย
อืมโอ้ยใส่หลายปานนั้นบ่เครื่องปรุงนะ
โอ้เปิดเขาบอกมา
โอ้ยข่อยบ่มีเลยเครื่องปรุงพวกนี้ข่อยมีแต่เกลืออย่างเดียวกับน้ำตาลนิดๆหน่อยๆใส่แค่ช้อนชาปลายช้อนชา
ไม่เอา
อ้าวเจ๊กวือสิเฮ็ดผัดหมูใส่หยังล่ะผัดใส่หยังล่ะบัดนี้เจ๊กวือ
พัดซื่อ
ผัดดีดอก ผักบัวเฮาเด้ต้นผักบัวคือหลายอยู่เมื่อคืนนี้
กินแล้วตักน้ำกินให้หน่อย
เพิ่นมีความสุขเพิ่นได้เฮ็ดจังซี่ น้ำก็ไปตักเอาน้องสาพี่น้องเอ้ย น้าเพิ่นสิเอามาให้น้าสิเอามาให้ก็บ่ให้เอามาหั่นเด้ผักคะน้าโอ้เพิ่นเอาผักคะน้า อ่า
พากันไปซื้ออยู่
บ้านตูม
ตลาดนัดอันเนี้ย
มันตลาดนัดบ่หรือว่าตลาดแลงเขาเต้น
ตลาดนัดตลาดแรงตลาดนัดยังมาแรง
มันจะมีมันบ่มี
มีทุกวันเสาร์
บัก โอ้มีมีเฉพาะมื้อ
แรงเออไม่เฉพาะมื้อ
บ่แม่นว่ามีทุกมื้อ ต้องไปซื้อหมูอยู่ร้านนั้นที่เว้านี่
แตนหลวงซื้ออันนี้มาแตนเอาแต่ง ยัง โอ้โหนี่นะ
อันเด้แบ่งให้น้าแตนแหน่
เอาหัวหนึ่งมาบ่เอาหัวใหญ่เลย
บ่แม่นเอาน้ำน้องสาบ่มาใส่นี่ <laughs> ก็บ่เป็นหยังน้องสาก็นัวดี
น้ำกิน
มื้อแลงสิลงอาบน้ำสิลงอาบแต่เว้นเพราะย้าน เดึกมันย้านมันมืด มื้อแลงต้องเฮ็ดกับข้าวก็หยังกินแล้วก่อนห้าโมง ห้าโมงมันยังตะเว็นยังอยู่ เอาใส่ซอสเข้าไปฝาเขียว
น้ำตาลเด้มีอยู่บ่
ไม่มี
โอ้ยน้ำตาลก็บ่บอกให้หนามาหา
ไว้อยู่ไหน แจ้งมาแล้วจะหาบ่เห็นจักอันใดอยู่ใส่
อ้าวบ่จักเมื่อคืนนี่สั่งข้าวกันนั่นให้
เอาแขวกัดแล้วพี่น้องเอ้ย
ไออันนี้ผัดให้บ้านนอกกินนะครับ
อย่าเยอะนะอย่าเยอะนะแม่งดน้ำตาลอยู่นะตอนนี้นะแม่ไดเอทอยู่
เพราะว่าถ้าผัด
เมื่อกี้นี่ไปพ่อยายเพยกระท่วงมาอ้วนนี่แล้วแต่เลยสมาอ้วนแท้นี่สมาอ้วนแท้ไม่ยังก็ยาย หูจักอยู่ว่าอ้วนเพิ่นเพิ่นว่าเจ้าน่ะอ้วนโอ้ยสุดดอก
ภาษาป่าอยู่ในนั้นภาษาป่าอยู่
เพิ่นกะมากับนางภาพมันภาษาป่า สุกแล้วมั้งลูกหมักผักกาดมันสิเหนียวเด้เอาผัดเหิงน่ะ
ไม่เหนียว
เหนียว บ่ได้มีเทคนิคหยังไงพี่น้องผัดบ้านๆ
เด้อใส่ยากระสอบข้างของน้ำ
เจ๊กวือน่ะ
โอ้ใบมะกรูดเอาไว้
เทคนิคไม่ได้เพราะเตาอันนี้ที่จริงมันต้องเป็นเตาแก๊สคู่
สุกแล้วแหละลูกสุกแล้วแหละ
ก็จะแซ่บนะเฮ้ยเห็ดก็ได้
กินน้ำกันเด้อ
บ่ข่อยบ่อยาก
อ่า
กินโลด
มาเบิ่งเจ๊กวือเฮ็ดอาหาร
ข่อยเบิ่งซื่อๆข่อยเบิ่งสูตรบ่เฮ็ดอาหาร
เออบ่ได้โอ้ยสูตรบ่ได้มีสูตรดอกเจ๊กวือน่ะ
ข่อยเสียบ่แล้วข่อยเสียเจ้
เออเสียเจ๊กวือ
เสียแพรวหาร ยืนเป็นยืนเป็นกำลังใจเป็นอาหาร
อ่าได้แล้วบัดนี้นะสามเมนูพี่น้องเอ้ย ได้สามเมน
เปลี่ยนเป็นนั่น
ู
ไอ้คอนเทนต์เพิ่นก่อน
เอา สิเฮ็ดหยังอีกเจ็กวือนี่คือบอกกระทะลงไว้
มันยังไม่ยัง มันยังไม่สมบทบาทต้องด่าไปด้วย
เอาลงให้หน่อย
เนาะ ค่ะ มันจังสิคือ
มันต้องเฮ็ดให้เฮ็ดยากคือเจ็กวือนี่ให้วืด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 
วางไว้เลย
อืมได้แล้วพี่น้องอันนี้สองเมนูอันนี้ไข่เพิ่นไข่เจียวเพิ่นรู้สึกว่าสีเพิ่นสิงามกว่างามนะคะ สีสีงามออกงาม <laughs> ออกกรอบๆจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เอาสามเมนูอีกเมนูหนึ่งไปใส่ลูกเมนูหมูกรอบอยู่ไหนคะ
อยู่ใต้ไข่
โอ้ยไปเสื่องไว้ทำไมอย่าไปเสื่องแม่แบบนี้มันมันต้องให้มันโชว์ออกมาให้เห็นนี่นี่หมูกรอบนะเจ้าน้อยเราบไดิกินเลยนี่นี่หมูกรอบกับไข่เจียวกับคะน้าหมูกรอบมื้อเช้านี่พอดีสิบโมงกว่าพี่น้องเกือบสิบเอ็ด
เออกี่โมงแล้วเนี่ย
สิได้กินข้าวเช้าเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วได้แล้วเราบ่จักวือ
อีกเมนูหนึ่ง
อีกเมนูหนึ่งเมนูหยังบัดนี้
ผักบุ้งใส่ปลาแดก
ผัดผักบุ้งใส่ปลาแดกเอ้าพี่น้องเอ้ย
โอ้กระทะมันกระทะมันบ่มีอันนั้นมี
เจ็กวือเติมไฟอีกเลยนะคะ